สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ เรามาดูหุ้นน่าสนใจประจำวันที่ 27 เดือน 8 2024 นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่น่าสนใจกันนะ สแกนกันแบบเร็วๆนะครับ ตัวนี้เป็น watch list ที่ได้ทำไว้เนาะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงจากตัวที่ บวกมากไปบวกน้อยนะอ่ะเรามาดูตัวแรกนะ ตัวนี้ใช้ได้ไหม ไม่ได้นะตัวนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมดู time frame 4 ชั่วโมงแล้วกันนะ ตัวนี้ใช้ได้นะ ตัวแรกนะ ตัวนี้คือ SIS นะ ถือว่าโอเค SIS กับตัวเป็นขาขึ้นนะ ก็เป็น2เขียวแบบนี้สามารถเข้าเทรดได้วาง stop loss ไว้ที่ 24 บาทนะ 24 บาท ส่วน แนว take profit อยู่ที่ 28 บาทนะ เคตัวถัดมามาลีเป็นไงบ้าง มาลีไม่ได้นะ C Fresh แม็กอันนี้สวยนะ แม็กสามารถเข้าเทรดได้นะแม็ก วาง stop loss ไว้ที่ 10 บาท 80 แล้วก็แนว take profit คือ แนวแรกคือตรงนี้ 11 บาท 80 แล้วก็ 12 บาท 25 นะ ดูกันไปแบบเร็วๆนะKSL ตัวนี้ก็สวยนะ สามารถเข้าซื้อได้วาง stop loss ไว้ที่บาท 90 นะ บาท 90 แนว take profit 2 บาท 12 แล้วก็ตัวนี้เราเลื่อนมาตรงนี้2 บาท 34 ตามลำดับนะสำหรับตัว KSL ไม่ได้ KBS ตัวนี้ FND ตัวนี้ก็สวยดีนะ ตัวนี้ก็สวยดีสามารถเข้าซื้อได้วาง stop loss ไว้ที่ 40 บาทนะ แนว take profit 51 บาท 50 สตางค์เดี๋ยวขอย้อนไปดูก่อน51 บาท 50 สตางค์นะ เป็นไงได้ไป3ตัวแล้ว ตัวที่4มาละ ตัวที่ 4 ตัวนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวผม ตีแนวรับแนวต้านก่อน ตัวที่ 4 นะ ตัว TEGH นะครับ สามารถเข้าซื้อได้นะ วาง stop loss ไว้ที่3บาท34แนว take profit 3บาท86แล้วก็4บาทตามลำดับ ดูกันแบบเร็วๆ กราฟเป็นไงบ้างโอ้กราฟทะลุโลกไปแล้วกราฟทะลุโลกไปแล้ว นู่นเลยนะ52บาท52บาท50นะสำหรับตัวกราฟ แนวต้านถัดไปเนาะ แอดไว้ โอเคตัวนี้ตัวสุดท้ายเนาะประมาณนี้เดี๋ยวจะ เยอะเกินไปนะ ตัวนี้ นะตัว บางจาก ก็สามารถเข้าซื้อได้วาง stop loss ไว้ที่5บาท80แนวต้าน นะ6บาท45 6บาท85ตามลำดับก็ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบด้านบนเลยนะ ก็ครบถ้วนนะหุ้นน่าสนใจวันนี้ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ